ภายใน 3-4 วันเนี่ยมันขึ้นพรวดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศได้ด้วยนะคะอยู่ที่การมี creativity ที่ใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ทางเรามาคุยกันนิดนึงว่าในฐานะนักการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เราคงมาสรุปกันว่าถ้าเราจะสื่อสารบนโลกโซเชียลมีเดียหรือจริงๆออฟไลน์ด้วยนะคะสามารถจะทำ ขยายความได้อย่างไรเนี่ยลูกค้าชอบบอกว่าจะทำอย่างไรให้เรื่องของเราดังไปถึงทั่วโลกดังไปถึงคนอื่นๆที่จะพูดกันต่อคุณสรยุทธ์มาขโมยเรื่องนี้ไปพูดได้ด้วยเขาก็เลยบอกว่าที่มาก็คือว่าคุณสร้าง good content หรือยัง เรื่องราวของคุณมี content ที่ดีหรือยังมันเพียงพอที่จะ amplify หรือไม่นะคะถ้าเกิดเราคิดว่าเรื่องของเรามี content ที่ดี amplify ได้ สร้างขึ้นมาเลยแต่ก่อนจะสร้างเหล่านั้นเราถามว่าเรากำลังทำกับกลุ่มเป้าหมายไหนนะคะถ้าทุกท่านยังคงพอจำได้ว่าในช่วงหนึ่งเมืองไทยเนี่ยมีความสนใจเรื่องการเชียร์บอลมากๆใช่ไหมคะในฤดูกาลนั้นเนี่ยเรา ทางทำเบียร์สิงห์นะคะเขาก็มีเด็กจากโรงเรียนบ้านนายายอามที่เมืองจันทบุรีนะคะได้ไปมีโอกาสไปร้องเพลงอยู่ในสนามของ เขาเรียกว่าเป็น ฟุตบอลคลับอันหนึ่งที่อังกฤษนะคะแล้วเพลงของเขาเนี่ยได้ถูกขึ้นลิงก์อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะจากอังกฤษสู่ประเทศไทยแล้วก็มีการบอกว่าเราต้องสร้าง story หรือว่าเอ้ยจากเด็กที่ไปเยี่ยม ฟุตบอลคลับที่อังกฤษเนี่ยเด็กเหล่านี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาไม่ใช่เดินไปเป็นไก่กาแล้วก็ไปร้องเพลงอยู่ในสนามฟุตบอลเราบอกว่าเด็กทั้งหมดนั้นส่วนหนึ่งเป็นเด็กออทิสติก นะคะเรื่องของเด็กออทิสติกแล้วไปยืนอยู่ในสนาม ของ สโมสรดังๆของอังกฤษแล้วภาพเหตุการณ์นั้นย้อนกลับมาเป็นเมืองไทยเรามา amplify เรื่องราวนี้อย่างไรเบียร์สิงห์เขาก็ใช้วิธีการว่าตอนพอเขาเห็นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเอาเรื่องราวนี้เนี่ยมาโพสต์เขาเรียกกันนะ repost อยู่บนอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คุยกับทางคุณสรยุทธ์ว่าคุณได้เห็นไหมว่าความสามารถของเด็กไทยที่ไปอยู่ในเมืองนอกเนี่ยเขาสามารถที่จะอะไรนะคะแสดงศักยภาพแม้จะเป็นเด็กออทิสติก story มันไปมากขึ้นมากขึ้นจนวันนี้นะคะเด็กที่เป็นก๊วนออทิสติกเนี่ยนะคะได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็โรงเรียนบ้านนายายอาร์มส์เนี่ยมีคนไปสนับสนุนนะคะให้เด็กได้มีความรู้หรือว่าได้มีศักยภาพในการอะไรคะพัฒนาทางด้านสมองหรือ talent ของเขานะคะแต่สิ่งที่เราได้เห็นว่า amplification นะคะหรือ good content ที่มาจากทางด้านออนไลน์เนี่ยถูก amplify มาสู่ทีวีและจากทีวีไปสู่อีเวนต์ต่างๆตอนนี้ที่เมืองจันทร์เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีเวลาเขามีอะไรนะคะนักท่องเที่ยวไปเมืองจันทร์เนี่ยหนึ่งใน destination ที่เขาจะไปคือขอไปเยี่ยม โรงเรียนบ้านนายายอามแล้วก็ให้เด็กๆเหล่านี้มาร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็มีการจัดกิจกรรมทางด้านเอาของเครื่องเล่นดนตรี อุปกรณ์กีฬาไป donate ให้เด็กนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างตรงเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้น หรือแม้แต่ที่บอก good content อีกอันหนึ่งเผอิญเรียนที่ออฟฟิศก็ทำผลิตภัณฑ์ Johnnie Walker ของ Diageo นะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่าสสส ห้ามทุกด้านไม่ว่าจะทำอะไร จะโฆษณาอะไรก็ไม่ได้ทำอีเวนต์อะไรก็ไม่ได้ แต่เราคิดว่าเราจะใช้คำพูดว่า keep walking เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง crisis ตอนที่น้ำท่วม เราเอาแคมเปญ keep walking ของเราเนี่ยไปช่วยคนที่ถูกน้ำท่วมที่รู้สึกสมุทรสาคร เราทำอะไรนะคะ เราทำฟาร์มเห็ดนะคะ แล้วเอาความคิดว่าฟาร์มเห็ดนี่แหละจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมทั้งจังหวัดเลยนะคะ เราเปิดศูนย์เพาะเลี้ยงเห็ดแล้วก็ทำการตลาดแบบครบวงจรนะคะ แล้วก็เอาเรื่องราวดีๆของฟาร์มเห็ด เพราะว่าอะไรคะ ฟาร์มเห็ดเนี่ยมันสามารถจะสร้างผลิตผลให้คนที่ถูกน้ำท่วมได้ภายใน 1 เดือน แล้วเขาบอกว่าฟาร์มเห็ดของ Keep Walking เนี่ยสามารถเป็นต้นแบบของการช่วยเหลือด้าน CSR โดยที่เราไม่ต้องไปเป่าประกาศถึงอะไรนะคะคุณสมบัติของสินค้าแต่ด้วยคอนเซปต์ของ Keep Walking เนี่ยมันทำให้ประชาชนนั้นตอบรับได้อย่างดี ห้างสรรพสินค้ายอมรับเอาผลิตผลจากแคมเปญ Keep Walking ไปขายนะคะ หรือแม้แต่เราให้เห็นทางสสส ก็ไม่ against ด้านการทำงานด้าน CSR ของค่ายเหล้าหรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะคะ alcoholic product ด้วยนะคะ นั้นถ้าเราคิดถึงการทำงานอย่างเงี้ยต้องคิดลึกหลาย step มากว่าเราคงจะไม่มีทำกิจกรรม PR ด้านกินดื่มเที่ยวหรือ entertainment ตลอดชีวิต เปิดผับที่นู่น มีดาราไปที่นี่ซึ่งเป็นหน้าที่เราทำอยู่แล้ว แต่ถามว่าเราคิดลึกไปอีกนี่ว่าการสร้าง good content ให้มัน relevant กับตลาด หรือช่วงเวลานั้นเป็นอย่างไรนะคะนั้นจะเห็นว่า good content เนี่ยมันมาทั้งเหมือนคนไทยที่พูดด้วยค่ะ มีกาละและเทศะนะคะ จะสร้างณช่วงไหน และเวลาอะไรสถานที่ไหนด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราต้องมามองอีกอย่างว่าในแง่ของการสื่อสารบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนอกเหนือจากมี good content แล้วเนี่ยเราได้มีการ safeguard ตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าใครๆก็โพสต์ได้ ใครๆก็ด่าใครบนโลกออนไลน์ได้ เพราะนั้นเราเองเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยจะต้องมีทีมในการที่เรียกว่านะคะ monitor แล้วก็จัดการเรื่องราวที่เป็น negative อย่างไรนะคะให้ถูกต้องอย่างทุกคนคงพอเห็นเคสของ ปตทใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นที่อ่าวพร้าวนะคะถ้าเกิดทุกท่านได้เห็นว่าเบื้องหลังของการทำงานเนี่ยนะคะ ทีมออนไลน์นะคะของเขาทำงาน 24 ชั่วโมงนะคะทีมออนไลน์มีการประชุมกันตลอดหรือมีการ alert monitor ทุกเว็บไซต์ในประเทศไทยว่าใครพูดอะไรเช้ามามีการประชุม 9 โมงเช้าเพื่อแก้แต่ละข้อและโพสต์ข้อมูลต่อไปตลอดเวลานะคะนั้นการป้องกันหรือจัดการวิกฤตบนโลกออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่นักประชาสัมพันธ์ต้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่าไม่ใช่ว่าใครพูดแล้วเราก็ตอบโต้ต้องคิดอย่างมี strategy ต้องคิดอย่างมองบริบททั้งหมดว่าพูดแล้วมีผลกระทบในเชิงลบหรือไม่หรือคนที่กำลังอ่านเรื่องราวของเราไม่ใช่แค่ consumer เขาอาจจะเป็น NGO เขาอาจจะเป็นสื่อมวลชนหรือเขาอาจจะเป็นคู่แข่งก็ได้นะคะนั้น การป้องกันและจัดการโลกข้อมูลของตัวเองบนออนไลน์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่นักประชาสัมพันธ์หรือคนทำงานด้านประชาสัมพันธ์ต้องดูแลด้วยนะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจคือว่าเราต้องมีความใส่ใจความเป็นส่วนตัวของผู้บริโภคบางครั้งเขาเรียกว่านักการตลาดบางคนก็เกินเลยนะคะทำอะไรมากเกินไปหรือ ทุ่มกับการทำงานแล้วมองว่าสร้างกิมมิคนะคะและไอ้กิมมิคเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายต่อแบรนด์ได้หลายคนคงเคยเจอเช่นเราไปโพสต์เรื่องราวของแบรนด์แล้วเหมือนกึ่งๆว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ที่จริงแล้วมันสร้างขึ้นพอลูกค้าจับได้หรือ ผู้รับสารจับได้เนี่ยก็รู้สึกว่า คุณไม่จริงใจนั้นการทำแคมเปญเนี่ยเอาพอเหมาะถ้าเกิดว่ามองแล้วเป็นการหลอกลวงเนี่ยคุณจะเจอปัญหาในการถูกต่อต้านนะคะหลายคนคงเคยเจอเคสหลายๆอย่างมาก่อนนะคะจึงก็เลยมองว่าเราจะต้องระมัดระวังและใส่ใจผู้บริโภคแล้วก็ มีการอะไรนะคะ คลิกจรรยาบรรณด้วยในการสื่อสารบนโลกออนไลน์นะคะทางการมีจรรยาบรรณเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ได้แค่ว่าเรามอนิเตอร์ตัวเองหรือมีจรรยาบรรณตัวเองในหน่วยงานภาครัฐเองเขาเรียกเหมือนมีสันติบาลคอยตรวจเราอยู่เราคงต้องระมัดระวังในตรงนั้นด้วยนะคะ จินขอ skip ตรงนี้นิดนึงนะคะ จินจะมาสู่ตัวอย่างนะคะเพื่อจะ wrap up ให้เห็นนะคะว่าแป๊บหนึ่งนะคะขอตัวสุดท้ายนะคะ โทษนะคะ ค่ะ ในการทำแคมเปญ ทางด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าเรามีความเข้าใจทางด้านโซเชียลมีเดียแล้วเรามีความเข้าใจในแง่ของ conventional หรือ traditional media แล้วเนี่ย เราจะ integrate หรือเราจะสร้าง creativity ของการสื่อสารอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเดี๋ยวฉันจะขอมายกตัวอย่างอันนี้คือจะได้ไม่ต้องมาเรียนทฤษฎีกันนะคะมาดูกันว่าเวลาแนวคิดของการทำงานว่าจากหนึ่งโจทย์ที่ให้มาเนี่ยนะคะเราทำงานยังไงและเราคิดอย่างไรนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเมื่อตอนต้นปีนี้นะคะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ WWF หรือ World Wide Fund Thailand เนี่ยนะคะเขาได้รับโจทย์มาจากเมืองนอกว่าปีนี้ประเทศไทยจะเป็นเจ้าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการประชุมไซเตสนะคะก็คือเป็นการประชุมที่เป็นการประชุมสุดยอดของหน่วยงานที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมและพันธุ์พืชนะคะว่าเราจะมาช่วยกันปกป้องสิ่งแวดล้อม พันธุ์สัตว์และพันธุ์พืชอย่างไรนะคะแต่ปรากฏว่า issue ร้อนของโลกก็คือว่าตอนนี้ช้างแอฟริกันเนี่ยถูกฆ่าตายจำนวนมหาศาลจนแทบจะสูญพันธุ์แต่พอ track ลงไปลึกๆแล้วเนี่ย ช้างแอฟริกันเนี่ยมันไปอยู่บนสร้อยคอของผู้หญิง ในย่านเอเชีย แล้วไปอยู่ในบ้านของคนรวยๆ ในเอเชีย track ลงไปลึกๆอีกว่าแล้วเมืองไหนล่ะเป็นคนเอางาช้างแอฟริกันไปใช้ปรากฏว่าประเทศไทยเป็นคนที่นำเข้าและส่งออกงาช้างอันดับ2ของโลก และในขณะที่ประเทศจีนเป็นผู้ใช้งาช้างอันดับ1ของโลก ก็เลยเป็นที่มาว่าเป็นภาระของ World Wide Fund Thailand ที่จะต้องรับโจทย์อันนี้ว่าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดไซเตสแต่ประเทศไทยเป็นตัวหลักในการที่ทำร้ายช้างของโลก นะคะเราก็เลยได้รับโจทย์อันนี้เป็นแคมเปญที่ เรียกว่า pro bono นะคะคือไม่ได้รับเงินแต่มาช่วยกันสร้างแคมเปญเขาเรียกเป็น social affair นะคะ มาทำอย่างไรเพื่อให้แคมเปญนี้เนี่ยตระหนักว่าประเทศไทยต้องลุกขึ้นมานะคะในฐานะเป็นเขาเรียกอะไรคะเป็นหนึ่งในประชาคมโลกต้องลุกขึ้นมาต่อต้านการค้าจะเป็นเจ้าภาพไซเตสเราจะทำอะไรให้เวทีไซเตสสั่นสะเทือนและมองเรื่องนี้นะคะจุดแรกที่เราทำก็คือ เป็นการทำงานร่วมกันกับลูกค้านะคะก็คือว่าเรามีจดหมายจาก ดิคาปริโอนะคะเขาเป็นดาราดังใช่ไหมคะเขาก็ส่งจดหมายมาถึงท่านนายกนะคะเราคงเคยได้ยินมีขึ้นหน้าปกหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยว่าดิคาปริโอก็ส่งจดหมายมาถึงนายกบอกขอร้องให้ประเทศไทยเนี่ยยุติการค้างาช้างและสนับสนุนการแก้กฎหมายด้วยนายกรับสารนั้นเป็นหนึ่งรอบนายกก็อาจจะยังงงๆอยู่ว่ามันมาอะไรขึ้นเราต่อด้วยการทำแคมเปญรณรงค์นะคะเรามีการจัด นิทรรศการใหญ่ที่เรียกว่า ไถ่ชีวิตช้างด้วยชื่อนะคะเราไม่เอาช้างจริงมาเลยค่ะเราเอาช้างกระดาษและพับกระดาษเราต้องการคนไทยประมาณ1 ล้านเป้าหมายคือเราต้องการคน1 ล้านคนมาเซ็นชื่อเพื่อที่จะต่อต้านการค้างาช้างประเทศไทยทำได้เป็นอันดับ4ของโลกนะคะด้วยการโปรโมททั้งผ่านออน